ในวันที่โรคร้าง ความหวังยังวาด มันขาดมันหาย ใครจะช่วยเติม เพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่ม ต่อสู้อีกครั้ง บนหนทางไกล มาค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกๆคน วันนี้เราจะมาทำต้มหัวปลีในสไตล์ของมาดามนะคะ ในสไตล์ของคนในต่างแดน มีอะไรก็ใส่ไป ไม่กินอะไรก็ไม่ต้องใส่นะคะ เราไม่มีมะขาม เราก็ไม่ใส่มะขาม เราไม่กินผักชี เราก็ไม่ใส่ผักชีนะคะ ขั้นตอนแรกเลยค่ะ หั่นหัวปลีนะคะ แช่ในน้ำมะนาวก่อน อยากจะบอกว่าหัวปลีที่ประเทศฟิจิหวานมาก หวานจริงๆค่ะ เรามาเริ่มหั่นข่าเลยนะคะ หั่นข่า หั่นตะไคร้นะคะ ตะไคร้ทุบหน่อย เพราะว่าตะไคร้ที่นี่ไม่หอมค่ะ แต่ข่านี่เป็นข่าจากเมืองไทยนะคะ ข่าอ่อนกินได้ยันแง่งเลยนะคะ แล้วเราก็จะมีหอมเปรย์นะคะ แล้วก็มีใบมะกรูดนี่ เพราะว่าสามีไม่กินผักชีนะคะ
แล้วก็เราจะใส่หอมไปหัวนะ
เราจะใส่หอมใหญ่ไป1หัว เพราะว่าเราไม่มีหอมแดงนะคะ นี่ แล้วเราจะใช้กะทิ 500 ml แล้วก็ไก่ครึ่งโล เราจะเอาไก่ไปรวนในกะทิก่อนนะคะ รวนให้ไก่สุกก่อนนะคะ
อะไรจอร์จ
ให้เนื้อกะทิมันซึมเข้าไปในเนื้อไก่ก่อน
อะไรลูก
แล้วเราก็จะใ
อะไรครับ
ส่ข่าแล้วก็ใส่หอมใหญ่ไปเลยนะคะ เพื่อที่จะให้กลิ่นข่ามันออก แล้วก็ให้น้ำหวานของหอมหัวใหญ่มันออกมานะคะ หลังจากนั้นเติมใบมะกรูดกับตะไคร้ลงไปเลยนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ เพิ่มน้ำกะทิลงไปนะคะ ใส่น้ำกะทิลงไปเลยค่ะ
หอมเลย
เราจะต้มให้กะทิเดือดอีกนิดหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะใส่หัวปลีลงไปค่ะ
แล้วก็ปิดให้มันเดือดสักแป๊บนึงนะคะ
หลังจากเดือดแล้วนะคะ เราจะใส่หัวปลีลงไปเลยค่ะ คนแล้วก็กดหัวปลีให้จมน้ำนะคะ นี่ปิดฝาให้เดือดอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็เติมน้ำปลาไปเลยค่ะ 4ช้อนโต๊ะ เราไม่ใส่มะขามนะคะ เพราะมะขามเราไม่มี มะขามมีแต่ไม่รู้มันอยู่ไหนค่ะ เราย้ายบ้านนะคะ เราจะใส่มะนาวแทนนะคะ ใส่มะนาวไปเลยค่ะ1ลูก แล้วก็ใส่น้ำตาลไปครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ
ใส่น้ำตาลไปนิดนึงนะ
เพราะเราไม่ได้กินผงชูรสนะคะ
ปิดแก๊สนะคะ
ปิดแก๊สเลยนะคะ แล้วก็ใส่หอมเปรย์ คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ใส่พริกน้ำมันนะคะ เพราะเราไม่มีพริกแห้ง เราซื้อมาแล้วมันเป็นราบ่อย เราก็เลยไม่ซื้อนะคะ เพราะว่าที่นี่ราเยอะ เราก็เลยซื้อพริกผงที่มันอยู่ในห้างแทนนะคะ แล้วเราก็มาทอดกับน้ำมันเอา เพราะว่าพริกแห้งที่นี่มันราเยอะ แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟนะคะ ผู้ชายกินไก่เราก็จะกินหัวปลีนะคะ นี่ ก็อร่อยในสไตล์มาดามนะคะ มันคงจะไม่อร่อยเหมือนที่เมืองไทยหรอกแต่ว่าสำหรับมาดามมันอร่อยนะคะ บ๊ายบายค่ะ รักนะจุ๊บๆ แล้วเจอกันวันที่มาดามว่างนะคะ จะทยอยไปเยี่ยม